Channel 8 Thailand New
เปิดตัวบริษัท DropRichGroup จำกัดอย่างเป็นทางการกับงานเพิ่ม Skill ติดอาวุธนักธุรกิจ DropRich ฉลองยอดจ่ายกำไรให้กับสมาชิกปี 2564 จำนวน 260 ล้านบาท ฉลองยอดจ่ายกำไรให้กับสมาชิกไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแอปพลิเคชันสุดยิ่งใหญ่ DropRich แอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่สอนสร้างรายได้ผ่านมือถือ แอปพลิเคชันที่รวมทั้งธุรกิจ สุขภาพและความงามผู้นำตลาดแบบ Affiliate Program ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งของเอง มีระบบดูแลแบบ One Stop Service ซึ่ง DropRich นั้นก่อตั้งขึ้นในปี 2021 โดยคุณกุมภาปุยฝ้าย CEO คนเก่งพร้อมทีมกำลังสำคัญ อย่างคุณเอกพันธ์ชมห่วง และคุณวสิรุตจันศรีซึ่งภายในระยะเวลา 1 ปีมีสินค้า 10 แบรนด์ สมาชิกถึง 1 ล้านคน และสร้างกำไรให้สมาชิกกว่า 260 ล้านบาท งานนี้ 3 ผู้บริหารคุณกุมภาปุยฝ้าย CEO คุณเอกพันธ์ชมห่วง และคุณวสิรุตจันศรีได้จัดงานเพิ่ม Skill ติดอาวุธนักธุรกิจ DropRich พร้อมตั้งเป้า Roadmap to Success ยุทธศาสตร์ 5 ปีในปี 2023 พร้อมมุ่งสู่อันดับหนึ่งของ e-commerce ธุรกิจและความงามระดับเอเชีย
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับที่ มีเพื่อนๆมาร่วมงานวันนี้ เพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆมาวันนี้ก็ไม่สามารถมีงานวันนี้ได้ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้
ค่ะ
คือตอนแรกเรามองเห็นว่ายังไม่มีแพลตฟอร์มที่รวบรวมอาหารเสริมตรงนี้อยู่เราก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสนะครับก็เลยทำแพลตฟอร์มขึ้นมา
ค่ะ
ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้3ค่ายนะ จะเป็น Apple Android แล้วก็ Huawei ได้ทั้ง 3ค่ายแล้วครับ
ค่ะ
ในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยคือเราพยายามที่จะออกแบบแอปพลิเคชันให้เข้าถึงผู้คนได้มากที่สุด ให้เป็นสากลก็คือในหมวดของ Apple ของ Huawei แล้วก็ของ บริษัท Google นะครับ ก็ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถที่จะทำจ่ายเงินให้เป็นมาตรฐาน ตามมาตรฐานการเว็บช้อปปิ้งทั่วไปให้มีความเป็นสากลมากขึ้นครับ
ค่ะ
เป็นการรวมหลายๆแบรนด์นะครับเป็นการรวมหลายๆแบรนด์ขึ้นมาอันดับแรกก็ต้องตรวจสอบเรื่องคุณภาพก่อนนะครับว่าผ่านอย.ไหมแล้วก็ได้มาตรฐานโรงงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีสินค้าทดลองมาให้สมาชิกได้ลอง
ค่ะ
test ลองใช้ดูว่าใช้แล้วเกิดผลลัพธ์หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็สามารถเซ็นสัญญาเอาเข้าร่วมได้เลยครับ
คือในอนาคตเนี่ยก็คือเรามีแผนที่จะสเกลไปในระดับที่ภูมิภาคเอเชียครับ แล้วก็หนึ่งเลยเนี่ยพยายามที่จะทำเปิดหลาย ๆ ประเทศ ให้มีเป็นสาขาของ Droprich แต่ละประเทศ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงของคนที่ใช้งานมากที่สุดครับ แล้วก็แผนของถัดไปก็คือ เป็นในเรื่องของการสเกลไปในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่สามารถที่จะทำในเรื่องของ dropship ได้ ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่วางแผนกันไว้ในอีก 2-3 ปีข้างหน้า
คือคนต่างประเทศก็สามารถกดสั่งได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งโดยแอปพลิเคชันของเราอะครับก็มีการทำในระบบของการแปลภาษาในประเทศต่างๆที่จะไปรองรับที่จะหาลูกค้าในต่างประเทศได้ง่าย
ค่ะ
การโหลดครั้งแรกแล้วก็มีคูปองประมาณ300ให้สมาชิกได้สามารถเข้ามาช้อปปิ้งในแอปได้ครับ
ค่ะ
แล้วสมมติถ้ามีการสั่งซื้อเนี่ยเราก็จะมีแจกคูปองอยู่เรื่อยๆครับ
ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะสำหรับคนที่ อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้กับบริษัทนะครับบริษัทจะมีการ train การสอน แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันครับ
ก็ สำหรับ Droprich แล้วนะที่ก้าวมาถึงจุดนี้ก็ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะตอนนี้ก็เราเพิ่งเปิดมา1 ปีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของเราและอยากจะชวนเพื่อนๆมาร่วมสร้างธุรกิจดีๆแบบนี้แล้วก็ส่งมอบอาหารเสริมดีๆให้กับคนไทยและคนต่างประเทศกัน
ค่ะอยากให้ฝากในเรื่องนวัตกรรมกับแอปพลิเคชันหน่อยแล้วกันนะคะ
ก็ทางผมก็เป็นตัวแทนของฝั่งบริษัทในฝั่งของเทคโนโลยีนะครับก็คือ ทางบริษัทเนี่ยก็คือไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาระบบอยู่ตลอดเวลาก็คือ ทุกคนที่บริษัททีมหลังบ้านทั้งหมดเนี่ยก็คือพยายามหา solution หานวัตกรรมใหม่ๆที่จะมาตอบโจทย์ในเรื่องของการขายออนไลน์การทำการตลาดออนไลน์ให้มันง่ายที่สุดแล้วก็ ทางเราเนี่ยก็คือขอสัญญาว่าเราจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุดแล้วก็ทำให้ทุกคนที่เข้ามาจอยในธุรกิจเนี่ยครับก็คือมีรายได้มากขึ้นและเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้มากขึ้นครับ
Channel 8 Thailand New